สวัสดีค่ะอยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะคลิปนี้ขอโมโหหน่อยนิดนึงนะคะ คือเนี่ยทางเนี้ยมันมีรถวิ่งดินผ่านมาเนาะแล้วมีรถวุ้นจะเข้าไป มีรถกระบะวุ้นแล้วก็รถหกล้อสองคันคือของเสียนุกับของวุ้นเส้นนะคะ แล้วมีรถดินคันนึงเขาไม่ยอมหลบเลย คือแบบวุ้นโมโหมากอะ เอฟ ซี ดูสิ ตรงนี้มันหลบได้เขามาคันเดียวเขาน่าจะแวบมาแล้วให้เราสามคันไปเขาไม่ยอม เขาให้วุ้นลงกระบะ เข้าไปข้างในหกล้อวุ้นเข้าไปแล้วให้เสียหนูเข้าไปอีกแล้วเขาก็ขับผ่าน คือแบบมันเกินน่ะ ใจแคบมากเอาจริงๆคือเรารู้อยู่ว่าคุณรีบ แต่ในขณะเดียวกันคุณคันเดียวกับเราสามคันน่ะ แต่ว่าเสียหนูอยู่ท้ายเราก็เลยหักไปได้แต่หกล้อวุ้นไปไม่ได้ คือมันโคตรโมโหอ่ะมันเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยววุ้นจะให้ดูนะว่าหน้าตามเป็นยังไง โคตรใจแคบอ่ะ มันใจแคบเกิน เนี่ยมันไปได้ไหมล่ะ มันไม่ยอมหลบอ่ะเนี่ยคันนี้หรือเปล่าน่าจะใช่คันนี้แหละ แย่มากเลย แต่ถ้าเป็นสายรถบรรทุก ด้วยกันนะคะเขาจะรู้นะคะว่าอันไหนควรหลบให้อันไหนไม่หลบ เรารู้อยู่ว่ารถคุณนะรถหนักแต่คือแค่คุณแวบมาตรงนี้อ่ะ เพื่อให้เราสามคันอ่ะออกไปคุณก็รู้ว่าทางมันเละอ่ะ โอ้โห โคตรใจแคบเลย พี่ว่าแล้วมันจะติด อุตส่าห์ยกมือบอกแล้วนะว่าเราสาม
เอาเอา ไป
เสียอารมณ์เลยพี่น้องวันนี้ เอฟ ซี วุ้นเสียอารมณ์มาก เอาลูกน้องมาส่งแล้วมาเจอแบบเนี้ย ทั้งๆที่รู้ว่าทางมันเละอ่ะเนี่ยตรงนี้นะมันดินมันแข็งนะแค่เขาหลบแล้วให้วุ้นอ่ะขับผ่านไปตรงนี้เอง แต่ไม่ไม่ไปอะค่ะจอด แต่วุ้นถ่ายคลิปเขาไว้ไม่ทันวุ้น คิดแล้วว่ารถวุ้นต้องติด เจอแบบนี้วุ้นโคตรเซ็งเลย ขนาดตัวเองอ่ะเนี่ยมันหลบตรงนี้แล้วให้เราไปอ่ะมันก็ได้แล้วอ่ะ แต่ไม่รู้ว่ารถกระบะมันออกได้หรือเปล่า เห็นแล้วหมดอารมณ์เลยวันนี้ ไม่อยากวิ่งเลย มันลื่น มันลื่น ไปได้แล้ว เนี่ยแค่หลบมาตรงนี้มันจะตายหรือไงฮะเอาเอาติดกับเขาบ่นั่น เกือบ อ้าว ทั้งพี่ทั้งน้องเลยค่ะงานนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่แหละ คันนี้แหละ โคตรเชี่ย น้ำใจอ่ะไม่มีอ่ะ เออ ติดตายอยู่นี่แหละ ไม่ต้องไปไหนหรอกวันนี้ ถ้าจะเจอคนใจดำแบบนี้นี่ มันคืดวางได้ บอเอาสมองส่วนไหนคิด คิดวางได
เป็นหยัง
ซ้ำไรล่องตมเนาะ แต่เจ้าของบ่กล้ามาเนาะสรุปทั้งพี่ทั้งน้องค่ะ ติดค่ะ แม่นขั้นวังหันบ่เบาหรอข่อยศูนย์คลิปนี้ข่อยสิระบายแล้วข่อยขั้นเขียวแห้งแม่มติผ้าว่าทางเยอะแยะมาให้เฮาหลบตกขี้ตม
ผู้ใดมีโซ่บัด
งานงอกแล้วค่ะ งานนี้เจ้าน้องพารวยติดละ เจ้ายอดอัศวินรอด แต่วุ้นไม่เป็นไรหรอก เพราะว่ารถคันนี้ไม่ได้ไปวิ่งดินเนาะ ติดเดี๋ยวเอาขึ้นตอนไหนก็ได้ ถ้าใครได้ดูคลิปนี้นะคะ หลายๆคนก็จะบอกว่ามึงโง่ลงไปหยัง แต่เอาจริงๆไม่ได้โง่นะคะ คือมันโดนกดดันเนาะ คือเราต้องหลบให้เขา เราสามเขาหนึ่ง เขายอมที่จะไม่หลบเรา ให้เราลงไปข้างในทั้งที่รู้ว่ามันติด คนแบบนี้ก็มีเนาะ ทีมงานไหน ทีมงานไหนอยู่โคราชนะ
โอ้ทีมงานรับ
ที่ว่าแรงกาเวยที่แรกนะ
งานหนองหงหนองกีเออ
วุ้นถาม เอฟ ซี หน่อยว่าถ้าเป็นสภาพแบบนี้ เอฟ ซี จะลงมาไหม มันไม่มีใครลงหรอกค่ะ แต่ที่เราลงมาไม่ใช่เพราะความโง่ ลงมาเพราะความเห็นแก่ตัวของคนแค่คนเดียว ตรงนี้มันเละหมดฝนตกเมื่อคืนนะคะ แล้วรถสามคันมันจะอัดเข้ามาอยู่ในนี้ได้ยังไง แค่คุณอะเลี้ยวเข้ามาตรงนี้นิดเดียวเนี่ย เราให้เราผ่านไปก่อนสามคัน ทุกอย่างก็ไม่เป็นแบบนี้ สุดยอดจริงๆค่ะ มนุษย์ มนุษย์เห็นแก่ตัว คันนี้แหละจำได้แล้วค่ะ คันที่ผ่านๆมาไม่ใช่ คันนี้แหละเนี่ย ไอ้คนเห็นแก่ตัว ยอมหลบให้เราแค่นิดเดียวอ่ะ ก็ไม่มีปัญหา ไอ้นี่ยอมให้เราสามคันหลบเขาแค่คันเดียว พูดมาแล้วของขึ้นเลยเนี่ยลักษณะมันเป็นแบบนี้เลยค่ะ รถคันหนึ่งมา แล้วเขาอ่ะให้วุ้นอ่ะรถสามคันหลบ หลบสามคัน แล้วเพื่อให้อีกคันนั้นไปอ่ะ แล้ววุ้นต้องเข้ามาข้างในอ่ะ ก็รู้ว่าข้างในมันหลบไม่ได้อ่ะ รถติด เนี่ยมันหลบกันแบบนี้เนี่ย เห็นไหม มันหลบได้ไหม วุ้นถามหน่อย วุ้นตั้ง วุ้นตั้งสามคันน่ะ เขาหลบตรงนี้แล้วให้ฝั่งนู้นเข้าไป มันก็จบ มันไม่ได้มาเป็นแบบนี้หรอก เห็นไหมเมื่อกี้มาด้วยกันสองคัน คันขาวเมื่อกี้หลบให้เขาไป แล้วอีกคันที่สองต้องถอย เห็นไหมคะ แต่ถ้าคันเมื่อกี้หลบมาฝั่งนี้ แล้วให้สองคันไปนู่น บอกมาแล้วของขึ้นแห้งคอยขอศูนย์ ถ้าคันเดียวมันก็ไม่ได้หลบกันมากหรอก หลบมานิดเดียวไม่ต้องเข้ามาถึงข้างใน แต่ความคิดเขาเขาคงจะให้สามคันน่ะ เข้ามาข้างในนี้หมดเลย แล้วเขาก็ขับผ่านไป โอ้กูจะบ้าตาย เอาสมองส่วนไหนคิดไม่รู้เนาะ คนประเภทนี้ มีรถสิบล้อใจดีนะคะ สาวสวยด้วยอยู่ในรถนะคะ น่าจะมาดึงช่วยหรือเปล่าหรือยังไง โอ้ไม่ไม่ โอ้ ถ้าดึงก็คงดึงไม่ได้ไม่มีโซ่ ต้องไปหาโซ่ก่อน โอเคค่ะ คลิปนี้ วุ้นขอปิดคลิปไว้ก่อนละกันเดี๋ยวแบตหมดเนาะ ไว้มาต่อคลิปหน้าว่า น้องพารวยจะขึ้นยังไงนะคะ ไว้มาต่อกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ